อืม โอเค ได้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 ที่มาวันไหนวันจันทร์ผมก็ว่างอยู่นะ
เออชื่อเบิร์ดถามก่อน
ห้องข้างนอกเลยเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้พบอีก เส้นนี้ก็รถติดเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะแป๊บนึงนะฮะ มันถ่ายอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรา
มีเราแค่เล็กๆที่แอบถ่ายอยู่ตรงเนี้ย
ตามไปไอจีเธอตั้งเท่าไหร่แล้ว ฉันนั้นดู มีสิจ๊ะ
ว่าใคร add หนูมานักหนา มีคนทักมาสวัสดีครับ แล้วก็แนะนำตัวถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะเปล่าครับแล้วมึงทักมาทำ
มีคอมเมนต์หนึ่ง อะไรว่าดีใจมากครับตายตาหลับแล้วครับได้รู้จักน้องเล
อ๋อ
น้องไปดูน้องติดตามพี่นะ
ขอบพระคุณครับผม
1.68 โอ้โฆษณาเยอะจังต้องกดข้ามไปต้องดู
เอ้ยนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ที่แบบเวลาเจอโฆษณาแล้วกดข้าม เป็นไงเนี่ยจบแล้วมีอยู่แค่นั้นแหละเป็นไงใช่เป็นไงยิ้มดีใจไม่ต้องขอบคุณนะโทษที
IG แอมยังไม่ขึ้นเลย IG อะไรยังสะกดไม่จบเลย
มีไหน
พี่ยังไม่มีคนดูแลพี่ต้องหาคนอื่นเพราะพี่หาต้องพี่ต้องเลือก
มึงงงไหมเวลากูพูดอะมึงงงไหม
พี่ไม่เข้าใจที่เราพูด เอาละให้แล้วก็เลยกับกล้อง แล้วก็หมวกไป
อะไรดูดิ
เฮอริเคนชิงร้อย channel
ใครคนทำ
เธอทำเองคนออกแบบ แล้วก็ตังตัวเอง ขายได้1%แจก 99แจกหน่อยแจกหน่อยแจกหน่อย
เธอก็เลยแจกหมดเลย
แจกให้หมดเลย
เนี่ยวันนี้ค่าตัวพี่เท่งก็โอนให้น้ำครึ่งหนึ่งกลับบ้านไปที่มาลาฟันหัวแบก นี่น้องเองแอมเองไง
ไม่เคยมีน้องอูดอย่างนี้
โอ้ยเดี๋ยวถ้าผอมยังมาจีบนะ
รู้จีบชอบเลยมีแล้วมีนวลนี้เป็นผอมแล้ว
พี่เท่งชอบผู้หญิงอบอุ่นชอบอบอุ่น
ไอ้แป้นไหน
ไปแล้ว มันไม่อยู่นี่แล้ว
ไอ้แป้นมึงนะได้ดิบได้ดีนะมึงก็ทิ้งเพื่อนฝูง คนอย่างมึงไอ้คุ
รู้ว่ากล้องนี้ทำให้ตัวเล็กอันนี้วายอันนี้
วอดขอเลยปะเนี่ยแล้วดมเสื้อสวยไหมสวย ขอเลยปะ
ไม่ได้
มันก็พอละ พอละคันนึงก็พอละแต่
ก็เป็น step อะเริ่มต้นจากโตโยต้าฮอนด้า
ดู 35 ดาราโชว์ The Series นะคะ ช่อง LINE TV ค่ะ ซึ่งพี่ชินชินวุฒิเป็นพระเอก แล้วก็มีนาคอม มีพี่บอลเชิญยิ้ม สายตลกหมดเลยพี่ มาเป็นแขก หมายถึงว่ามาเป็นลูกค้าที่แบบมาเข้าเล้าอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็โดนอัมโดนอะไรเละเทะเลยดิ
พี่บอลเนี่ยมาดมจักรลงจักรเลหนูนี่ไม่เหม็น
คือหนูไม่มี character หนูแค่มีแค่แบบคนจำหน้าได้เพราะหน้าหนูแบบเหมือนหน้ามันแต่งเองก็ไม่เปลี่ยนคือบางทีอยากจะเป็นชมพู่อารยาแต่กลายเป็นพี่ชมพู่ก่อนไป
แอมอะความจำได้มากกว่าเลซึ่งเลก็เลยอยากจะทำเปิด EP มาแรกว่าทำไมจำหนูไม่ได้กูเต้นมา7 ปีแล้วนะทำไมจำหนูไม่ได้
ก็หน้ามึงเปลี่ยนทุกปีหรือเปล่า
ฮะ
จริงบ้า
เราเป็นคนจังหวัดไหน
ต่างเป็นคนทุกจังหวัดเธอไม่เข้าใจทำไมบางเดือนมันมีถึง32วัน31วัน30วัน
32 วันมีด้วย
มี
เป็นไงเหรอ หนอน้อยแหละช่วงเนี้ย จะไปทะเลป่ะไปทะเลกับพี่ป่ะพี่เพิ่งไปมาเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วว่างป่ะล่ะ
ไป เดียวว่าง
เออเดี๋ยวไปอาทิตย์ที่แล้วกัน
ไม่พูดเลยไม่พูดเลยงงเนี่ย
ที่หนังมันทำแจ็คโรสคือมั่ว
มั่ว ไม่ตรงเรื่อง
เนาะ ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวไม่
ไม่มึงอะไม่ไหวเลย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ไปทำการแสดงกันแล้วเพราะว่าตามกันแล้วเนี่ย
ต้องเก็บของก่อนไง
รุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
รู้จักกับมาริโอใช่ไหม
อุ้ยมาริโอเมาเลอร์เหรอ
มาริโอมาเลย ไม่รู้จักใช้ iPhone 18
เฮ้ยเขามีแค่11
12อ่ะ
12กำลังมา
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เพราะพี่เธอไปซื้อมาเมื่อวาน45,000
เข้าตอนไหนวะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ตายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่คน ไม่ใช่คนใช้อะไรวะ
iPhone
ถ่ายกับพี่บอลอยู่เดี๋ยวเธอตามไป
นี่คือการคุยพ่อกับลูกเขานะครับ
เธอยังถ่ายไม่เสร็จครับพ่อ
เธอสายไหม
คนเขาอาจจะคิดว่าของเธอมันแค่ร้องเพลงหรือเต้นแค่นี้เฉย
อ๋อแต่จริงคือวางแผนไว้ว่าไง
ๆกะว่าจะเต้นกับร้องเพลงอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่พูดนะโอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องคุยกันก่อนสิอย่าเพิ่งไปสิ
อ้าวพ่อมึงตามแล้วอะ
หมวกด้วยนะฮะนี่หมวกมีสีขาวกับลายพราง
ลายพรางได้
เป็นลายทหารหมดเลย
ได้
แล้วก็มีเสื้อผ้าดีมากใส่ยังไงมันก็รู้สึกเหมือนไม่ร้อนอ่ะเธอลองใส่อ่ะ ถึงแม้จะตัวเล็ก ปกติอะเธอใส่เสื้อเล็กๆแล้วมันจะร้อนใช่ไหมแต่เธอมาใส่เสื้อของเธอมันไม่ร้อน
สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วย ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ